สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาทำเมนู ลาบเนื้อวัว ลาบเลือดขมๆค่ะ กินกับผักสะเดาค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เราจะมีเนื้อวัว เครื่องใน และก็ตับของเนื้อวัวค่ะ และเราก็จะมีเพี้ย และก็เลือดด้วยค่ะ ส่วนเครื่องหอมของเราและก็เครื่องปรุงของเรา เราก็จะมีพริกป่น ข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลา ต้นหอมผักชี ใบมะกรูด และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผักสะเดาค่ะ ที่เราจะใช้ลวกและก็เอามากินกับลาบค่ะ เราก็จะมาหั่นเนื้อนะคะ เป็นชิ้นบางๆนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปลาบค่ะ เมื่อเราหั่นเนื้อได้ปริมาณที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาหั่นต้นหอมผักชีเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วค่ะ เราก็จะนำเนื้อที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นบางๆค่ะ ลงภาชนะนะคะ และเราก็จะปรุงรสด้วยพริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา ชูรส น้ำเพี้ยของเรา และก็เลือดค่ะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ ถ้าเกิดเลือดของเรามันน้อย เราก็จะเติมลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ เมื่อเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้ว เราก็จะโรยต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ส่วนน้องนางชอบขมนะคะ เราก็จะใส่ดีเพิ่มลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะอีกครั้ง หลังจากนั้นเราก็จะชิมดูค่ะ ว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือยัง ถ้าได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้ว เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ สีสันน่ารับประทานค่ะ แถมยังมีรสชาติอร่อย มีกลิ่นหอมของข้าวคั่วและพริกป่นที่เราลงมือคั่วเองค่ะ